คลิปนี้มีเสียงที่ดังมากและแนะนำให้ลดเสียงก็เชิญคลิปนะครับ และคลิปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายและมีฉาก jump scare นะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ อาบาบา จากความเดิมชาติที่แล้ว คุณได้พลอยหลับไปพอตื่นขึ้นมาก็ได้ถามกับตัวเองว่า
กูอยู่ไหนวะ
คุณนั้นได้ตัดสินใจเดินออกไปสำรวจและพบสถานที่แปลกๆพร้อมกับสัตว์ประหลาดต่างๆ คุณนั้นได้ไปในถ้ำในป่าในโรงแรมพร้อมกับอีก้างอีผีและผู้สาว หลังจากนั้นคุณก็ได้ล่วงรู้ความลับบางอย่าง จนโชคชะตาของคุณนั้นจบที่โหลทดลอง จบ chapter แรกต่อ chapter 2
ก็คือในกลุ่มเรา
กูผิดอะไรเนี่ย
มันมีนโยบายที่ว่าถ้าเกิดใครทำผิดคนนั้นต้องโทษไอโฟนไว้ไอโฟนผิดตลอด
โอเค
เอาละเสียเวลามากๆแล้วไปเริ่มดีกว่า เอาละเริ่มเกมมาถึงไม่ได้อยู่ในขวดโหลทดลองก็เหอะแต่เราก็อยู่ในป่าที่บรรยากาศทั้งดำมืดทั้งน่ากลัวนะทำไมก็อยู่ที่นี่ได้วะ
เฮียดวงจันทร์นี่มันอะไรอะอาจันทรา
ระหว่างที่ผมกับเพื่อนเดินกินลมชมวิวอยู่นั้นนะผมก็ได้เจอกับยักษ์ และดูแบบว่ามันจะพูดกับเราได้แหละ
ข้าเป็นวิญญาณที่หลงทางในวิหารแห่งนี้ ถ้าพระใจเป็นพวกกันเทศเอาวิหารแม่พ่อแล้วก็ ข้าจะไปซื้อสุขติดังที่ข้าหวังไว้ เพื่อเป็นการตอบแทน ข้าจะเปลี่ยนประตูที่เป็นทางออกให้กับพวกนาย ขอให้โชคดีแล้วขอหลงผู้ฝึกกันแท้ด้วยล่ะ
เอาละเราได้ทำสัญญากับไอ้ตัวใหญ่นั่นเรียบร้อยแล้วล่ะ ถ้าเกิดเราอยากไปทางออกแล้วก็เราต้องเก็บพวก essence หรือแก่นแท้ให้ครบตามวิหารต่างๆที่มันบอกมา เอาละไปกันเลย
ไอ้เชฟถ้าเกิดเราเล่นมาแล้วเราจะกลัวแบบเดิมหรือเปล่าวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกรีดให้ดังกว่านี้
โคตรเหี้ยเลย
เด เด
ทำไมตรงนี้มัน 20F อะ อู้เทพทอลงทันไอ้ตรง
แซม
<laughs> เอ้ยตรงเนี้ยกูจะไปไง
อ่า
แอบ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเล็งกูไอ้เหี้ยมันเล็งกู
เอา แต่ตาย
อ่า
ก็อย่างที่ไอ้พี่ชายตัวใหญ่มันบอกแหละ ว่ามันจะมีการคอยเฝ้าพวกแก่นแท้ไว้อยู่อะ
มันเกิดโคตรไกลเลย
แต่พี่ครับ พี่ลืมบอกว่ามันมี2ตัวนะ
เดียวไกลอ่ะ
พี่จะทำผมชิบหายนะ เอาละหลังจากนี้ผมจะพาทุกคนไปดูความวุ่นวายของพวกเรากัน
แล้วกูเกิดโคตรไกลอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรวะ
กูรอดไอ้เหี้ย
สวัสดี ไอ้เหี้ยอีวา 01เดินไปน่ะ
ไอ้เหี้ยผีมันเดินวับไปวับมาเลยวะไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไปทางนั้นเด้อจบละ
เป็นรู้สิ่งใน
สู้
เหี้ยอะไรวะ
เกือบแล้วกู
ชิบหายแล้ว มันมาเอากู
<laughs>
no แล้วกูจะมาเปิ อ ไอ้
อ้าวพ่อมึงอะไอ้เหี้ยแม่ง
เหี้ยโคตรเหี้ยเกิดไกลเลยเหี้ย
ใครมันเอาผีมาอยู่ตรงวิหารวะน่ะไอ้เหี้ย
ลากอีกแล้วโอ้
เกิดโคตรไกล
ไรเนี่ยไอ้นอนเซ่
เหี้ยอะไรวะน่ะ
ผีพวกร้ายจัดจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ เหี้ยโฟนไอ้เหี้ยโฟนแม่งลาก
และหลังจากที่ไปเก็บแก่นแท้มาเพียงพอแล้วประตูก็ได้เปิดออกกันนะ วิญญาณยักษ์ตัวนั้นก็ได้ไปสู่สุคติธรรมที่หวังไว้แหม่ยินดีด้วยนะพี่จ๋าแต่ผมก็ต้องเดินต่อไปนะ ถึงแม้ว่าอุปสรรคจะมากแค่ไหนก็ตามผมไม่แคร์
พักก่อน
ไอ้เหี้ยเน็ตกู ping เน็ตกู
กูถึงแล้ว
ping แล้วชิบหายเน็ตกู ping ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเน็ตกู
โคตรเหี้ยเลย stamina กูหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ping
นี่เนี่ย
แล้วเพื่อนล่ะ รอดรอดรอดอยู่
ไม่เห็น
กัน แดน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 แล้วตากล้องอะมึงบอกไปดิเอฟเอาตากล้องอะ
Cameraman ไอ้เหี้ย โอเค ได้แล้วตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีกเน็ตทูกูสาบแช่งมึง
รออยู่
อุ้ยพ่อมึงตายเหี้ยตกใจสัส
โอ้ย ไม่รอไม่สำคัญ
นี่ไงมือ
แต่เป็น ปีซึม
นี่ไงมือ ว้าวพอพวกผมเดินไปสักพักเนี่ยก็ได้เจอกับหลุมที่มันดึงดูดให้เรานั้นได้ลงไป ผมก็ได้เจอกับมืออาบักเอแหละครับ ที่พอจะจับเราไปทำพิธีไปได้ เรื่องนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไร โอเคถึงแล้วฮะ
แม่งไอ้สัตว์จังหวะแม่งยังช้า
ก็
ใครโดน
ไอ้
เอ้าทำไม
วะ
โอเค
พวกมึงไม่โดนกันอ่ะ
ไปแล้วหนึ่ง
เอาละหลังจากที่ผ่านผลพวกมือใหญ่ๆได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องมาเจอพวก puzzle อีกโอ้แม่เจ้า ส่วนถ้าถามผมว่า puzzle มันแก้ยังไงนะครับ ผมขอบอกแค่ว่าต้องมีหน่วยกล้าตายไปดูเสาตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับ เพื่อไปดูว่าสัญลักษณ์บนเสานั้นมีสัญลักษณ์อะไร และสัญลักษณ์แรกที่มันโผล่มานั้นมันคืออะไร แค่นั้นแหละ แล้วก็กดตามลำดับ แล้วประตูก็จะเปิดออกนั่นเอง
กดเองกดเองกดเอง
อาจจะต้องรีใหม่ไอ้เหี้ยนี่มันกดไปแล้วอ่ะ
ก็ดีไงอะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยแดงมันกดไปแล้วอ่ะ
เอาไอเอ อ กดไม่รีใหม่พอใครไม่ต้อง
แล้วกดไงอะ
รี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 โอเค
กดนะกูกดเอง
เออไอ้เหี้ยนี่กดอีก
ต่อไปสุดท้ายก็อันนี้ เปิดประตู
เฮ้ย
โอ้
go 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 go
โอ้ my god
เออไอ้เหี้ยนั่นตายแล้วไอ้เหี้ย
แก้ puzzle เสร็จประตูเปิดออกเสร็จอุปสรรคมาอีกแล้วถ้ำถล่มมาอีกแล้วนะแม่เราต้องรีบวิ่งหน่อยละเร็ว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 
เพื่อจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เป็น lightsaber
<laughs> ไอ้เหี้ย
เออจริงด้วยหินมันลดลงนี่หว่า
รอฟันอยู่
เฮ้ยทำไมมันติดอ่ะ
ใช่มันลดเรื่อยๆเว้ย
เอ
เออนี่เราอยู่ไหนวะ
เอ้ยตอน
แอตแลนติสไอ้เหี้ยอ
เฮ้ยแอตแลนติส
เออเดี๋ยว
ควาแมน
เอาละหลังจากที่กระโดดลงหลุมมา 2-3 รอบได้
ก็แม่ให้มา
จนท้ายที่สุดเรามาโผล่ในถ้ำใต้น้ำแทนแล้วนะเนี่ย เอาเถอะได้เวลาว่ายน้ำต่อได้
เอ้ยไอ้ห้อยไคจูไอ้สัตว์กระดูกไคจู
ไอ้โจไอ้เหี้ย
นี่ไงไอ้เหี้ยเมล่าไอ้สัตว์เธอ
เฮ้ย
เอาละดูเหมือนว่าเราจะได้เจอกับศัตรูตัวใหม่ผีตัวใหม่นะ เหมือนจะเป็นนางเงือกนะถ้าเห็นผ่านๆมาเมื่อกี้
เป็นเมล่าเหอะเขาก็น่าจะฆ่าทิ้งเลย
กาเมอุ้ย
โอ้ fuck off dude
เหมือนกูจะหายใจไม่ออกแล้วก็ตายไปเลย
โอ้ยกูโดนอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยถ้าเอฟบอกยังไม่เห็น
กูไม่เห็นเลย
อ้าพ่อมึงไอ้เหี้ยมันอยู่ด้านหลัง
เอาละถือว่าผีไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่เหมือนจะมีคนหายนะ
เฮ้ยเชี่ยโฟยังอยู่ในถ้ำอยู่เลย
อะไรมันก็ว่าพร้อมกันหมดแหละไป
เออไป
ก็
ไอ้ทางไหนอ่ะ เอาไอ้เหี้ยทางมันเหมือนกันเอาไอ้เหี้ย mermaid ทางนี้เอาทางนี้ไป
โอเค อย่าไปสนใจอะไรไอโฟนมันเลย เรามาต่อกันเลย ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในแคปซูลในสถานที่หนึ่งที่อยู่ใต้น้ำคล้ายๆจะเป็นองค์กรลับอะไรสักอย่าง แต่อย่างไรก็ตามเราต้องไปเช็คกันแล้วล่ะ
หล่อทีกูหันไปหางกูไปเลยไปเอาบายไอ้เหี้ย
เอา เอา
ไอ้เหี้ยตา
เอาไอ้เหี้ยตากล้องติดอยู่ในนี้อยู่เลย
อ้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาแล้วล่ะครับ เหมือนเราจะเจออะไรบางอย่างที่มันน่าสนใจอย่างกล้องวงจรปิดนะ เอ๊ะหรือมันจะเป็นผีตัวหนึ่งที่มาไล่เรา
อันนี้กูใจเย็นได้ไอ้เหี้ยเพราะกูรู้อยู่แล้ว
ไม่เห็นมีใครตกใจเฮียเลย เออ
กูโดนรอบนั้นกูกรี๊ดลั่นเลยไอ้เหี้ย
เอาล่ะ ต่อไปนี้จะเป็นของจริงแล้วครับผม
โอ้ยแม่งโอ้
ก็วิ่งไปมันวิ่งไป pattern ก่อนเนี่ย
กูเอ้ยใครเอาได้รีบผ่านด่านนี้ดิกูเริ่มไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยแม่งหันกล้องแล้วแม่ง
เอาไอ้นั่นออกไปแล้ว
ดีแล้ว
ไอ้ชูชมพูเมอ
อะไรวะ
เฮียนักพี่ตูนนี่เฮียพี่ตูนบอดี้สลิม
อู้
โอ้
อู้ไปทางนี้แล้ว
เอ้ยพี่ตูนบอดี้สลิม
มีอะไร
แม่มึงอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ตูนบอดี้สลิม
นั่นโดนละ
ปะ
<laughs> ไอ้เหี้ยโฟโดนเราไปดีกว่าโบเราทิ้งมันไป
ไป
ไม
ดีกว่า
่
ไอ้โฟโดนตูนบอดี้สลิม
ไอ้เหี้ยโฟจะล่ามากู
ไอ้โฟลากมาไอ้เฮีย
แม่มึงตายเหี้ยไอ้
เอ้ย
ไม่เอ้ยรอดไอ้เหี้ยสวย
เอาล่ะ ตอนนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายของเราแล้ว มาดูกันว่าผมจะเอาตัวรอดจากผีนักวิ่งตัวนี้ได้หรือไม่ ผมขอพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูความวุ่นวายของเรากันเลยครับผม
ทางซ้ายก่อนเนาะ
กูได้อะไรมาไม่รู้อะ
อะไร
แล้วทำไมแผนที่มันไม่ขึ้นวะ
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะมันแล้วแต่คนอ่ะของกูอ่ะขึ้น
ผีมาหากูผี
ไอ้เหี้ยแม่งดักอ่ะมันดัก
ไม่ยังไม่ไปเลยเอ้ยมันเลี้ยวละ ออกมาออกมามา วิ่งยาววิ่งยาว
วิ่งไปเลยไม่สนเฮียอะไรแล้ว ถึงมันจะหันหน้า
โอเค
มาแล้วรีบไปเร็ว
มาเลยเฮียวิ่งเร็วเปล่า
มาแล้วมาแล้ว
รอสักคน
stamina กูหมด
ไอ้เหี้ย stamina
stamina
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เอ้ย และไอ้เหี้ย
ถ้าคนข้างหน้าโดนคนข้างหลังก็ต้องโดนแล้ววะ
ผ่านตรงนี้รวดเดียวเลยนะซ้ายรวดเดียว
ไป
โอ้มันมาเลย
ไอ้เหี้ยไม่
มาเลย
วิ่งเร็ว วิ่ง
ไอ้โบวิ่ง
เปิดประตู
เฮ้ยรอดเว้ย เหี้ย
ตาย
ไอ้เหี้ยไฟอีกแล้วไอ้เหี้ย เอาละหลังจากผ่านไอผีนักวิ่งมาได้ก็ทำผมเหนื่อยไปเลยแหละจนผมอยากจะรีบจบไอเกมนี้อย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วแหละตอนเนี้ย
แม่มึงอะตายไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันวิ่งกลับมาไอ้ห้อยไอ้เหี้ยกูวิ่งออกมา
เฮ้ยถือว่ารอบนี้กูไม่โดนผีหลอกก็ดีแล้วเว้ย
โคตรไอ้เหี้ย
อย่างเหี้ย
แม่งล็อกแม่งล็อกเลย
โอ้โหตอนนี้ผมก็ได้เดินมายังห้องห้องหนึ่งนะที่ในโหลทดลองนั้นมีร่างของคนอยู่ด้วยแล้วผมก็ได้เจอบทความหนึ่งอยู่บนโต๊ะนะแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมันหรอก
เหี้ยกูลืมเล่นมุก G.I. Joe เลยสัตว์
ไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์
หลังจากที่ผมนั้นผจญภัยผ่านหนาวผ่านร้อนมานานนับไม่ถ้วนผมก็ได้จบเกมนี้เป็นที่เรียบร้อย
มาแค่นี้แหละตัดจบอี
ไซเบอร์พัง